เมื่อโรคใบร่วงผ่านไป ทิ้งร่องรอยบาดแผลไว้ที่หน้ายางเป็นเหตุให้สายขายน้ำสัมผัสได้ ว่าเปอร์เซ็นต์ เริ่มที่จะลดลง
Oh my God.
แล้วจะแก้ไขยังไงได้บ้างเนี่ย เปิดมาแล้ว บอกว่าช่วงนี้เนี่ย คือแถวบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยได้กรีดนะครับยาง <laughs> ฝนมันตกนะครับ ทีนี้นะ พอได้กรีดนะครับ เปอร์เซ็นต์มันก็วูบวาบวูบวาบนะครับนะ ก็มีพี่น้องคอมเมนต์มา บอกกล่าวกันนะครับ ว่าช่วงเนี้ย หลังจากที่โดนโรคใบร่วงเล่นงานไปแล้วนะครับ น้ำยางก็ เริ่มที่จะ งดลงนะครับจากเดิม แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็วูบวาบพี่น้องแถวบ้านผมนะเพื่อนๆนะก็ได้นั่งคุยกันนะก็มันก็เป็นเช่นนี้แหละครับนะ แต่ในกระบวนการนะในห่วงเวลาโรคใบร่วงเข้ามาใหม่ๆนะครับเข้ามาใหม่ๆ แถวบ้านผมเนี่ย เขาก็จะเรียกกันว่ายางถูกญาตินะครับนะ <laughs> ออกเสียงทางใต้หน่อยก็ ยางถูกญาติ คือช่วงนี้ครับ เป็นช่วงที่ ต้นยางเนี่ยมันจะเหมือนเพิ่มปริมาณน้ำยางขึ้นมานะครับ พี่น้องสังเกตเลยนะครับ ช่วงโรคใบร่วงเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ช่วงนั้นน่ะ ยางมันจะย้อย เพิ่มขึ้นนะครับ บางต้นเนี่ยถึงขั้นย้อยไหลไปเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ดีนะฮะช่วงนั้นนะนี่ผมพูดตามประสบการณ์นะครับ ลักษณะของมันก็คือเหมือนกับว่า น้ำยางนะที่มันอยู่ สะสมอยู่ มันก็ ทยอยออกมานะครับเนื่องจากว่ามันอาจจะเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างนะเกิดขึ้นในต้นยาง เลยทำให้ต้นยางเนี่ย มันหลั่งน้ำยางออกมานะ โดยเหมือนกับมันกำลังจะเสียการควบคุมอะไรบางอย่างของมันไปหรือเปล่าอันนี้นะเราก็สันนิษฐานแบบบ้านๆนะครับนะ แต่พอหลังจากนั้นไปนะ พอโรคใบร่วงเริ่มรุกหนักนะครับ มันจะค่อยๆงดไปนะครับ ทีนี้ยางเนี่ยมันจะค่อยงดไป แล้วน้ำยางที่เคยดูเหมือนเข้มข้นแล้วก็ เหมือนกับว่ามันจะย้อยไหลแล้วมันออกเพิ่มขึ้นในช่วงแรกนะ มันเริ่มจะงดลงแล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะค่อยๆหงายไป <laughs> เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเริ่มลงนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าช่วงแรกที่มันโดนเชื้อใหม่ๆอ่ะ อย่างที่ผมบอกนะเหมือนมันเสียการควบคุมนะครับนะ ทีนี้มันก็หลั่งน้ำยางออกมานะออกมาทั้ง โอ้โหออกมา เยอะนะความเข้มข้นอะไรมันก็ออกมาเลยนะครับในช่วงนั้น แต่พอเวลาผ่านไปนะมันเริ่มที่จะหมดตัวเข้มข้นของมันนะทีนี้มันก็เริ่มจะออกน้ำเลี้ยงนะครับนึกออกไหมครับ <laughs> นะน้ำยางมันจะดูใสๆขึ้นแล้วก็ ยางมันก็จะเหมือนกับจะไม่ค่อยออก เหมือนในช่วงแรกแล้วนะครับทีนี้เปอร์เซ็นต์ก็เริ่ม วูบลงแล้วครับนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ถ้าเราพูดตามหลัก ตามประสบการณ์ที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติครับ มันเป็นกลไกอย่างหนึ่งนะของต้นยางแหละครับนะ ที่เขาต้องอาจจะต้องควบคุมอะไรบางอย่างของเขานะในต้นยางแต่ทีนี้ครับ จะว่าในเรื่องของเปอร์เซ็นต์น้ำยางนะครับนะ มันมีทางที่จะทำให้ เปอร์เซ็นต์น้ำยางเพิ่มขึ้นได้ไหมนะครับ อันที่จริงแล้วนะพี่น้องครับ ถ้าหากว่าต้นยางเขาไม่โดนเยอะๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็จะกลับเข้าสู่ภาวะ ปกติ หลังจากที่ธรรมชาติมันเริ่มนะเรื่องของฝนนี่แหละครับสำคัญนะพอฝนมันแล้งไป นะมันก็จะ เข้าสู่ ภาวะปกติได้โดยตัวมันเองนะครับ แต่ทีนี้ครับถ้าเราอยากจะเสริมนะแน่นอนครับเราต้องเสริมอยู่แล้วนะเพราะว่าการใส่ปุ๋ย ใน ต้นยางเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับนะ อยู่ที่ว่า <laughs> งบประมาณนะถ้างบประมาณน้อยเราก็ใส่น้อยนะครับนะ แต่นี้ครับมันก็มีสูตรอยู่นะครับ คือถ้าเป็นช่วงแรกหลังจากที่โรคใบร่วงผ่านพ้นไปแล้วนะครับ แน่นอนครับโรคใบร่วงเนี่ยมันบอกอยู่แล้วนะใบมันร่วงมันหล่นหมดแล้วครับนะเราก็อยากจะบำรุงใบนะครับ บางคนก็ใช้สูตรนี้นะใช้สูตรบำรุงใบนะครับก็คือ ในตัวเลขของปุ๋ยนะครับนะ มันจะมี ตัวหน้านะครับนะตัวหน้า ซึ่งมันเป็น ตัวบำรุงใบครับส่วนใหญ่นะเวลาเราปลูกยางใหม่ๆสังเกตไหมครับ เขาจะใช้สูตร 25 77 ใช่ไหมมันจะหนัก ตัวบำรุงด้านหน้านะครับก็คือบำรุงใบนะครับ ก็ไนโตรเจนนะครับนะ ถ้าหากว่าเราอยากจะใส่ สูตรตัวหน้าหนักนะในช่วงที่หลังจากผลัดใบนะก็ทำได้นะครับเราก็ใส่ไปก่อนนะ ใส่ไปสัก ระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ พอผ่านพ้นไปสักพักนะเราก็มาเพิ่ม ตัวหลังนะ ให้ปุ๋ยมันหนักตัวหลังนะครับ ก็คือตัวบำรุง ผลผลิตนะถ้าเป็นต้นยางก็บำรุงน้ำยางไงครับนะ ก็คือโพแทสเซียมนะครับนะ เพราะว่า ปุ๋ยนะส่วนใหญ่นะเขาก็จะธาตุอาหารหลักๆของมันนะก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะแล้วก็ โพแทสเซียมนะครับคือส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่แถวบ้านเราเนี่ยนะ ก็มักจะใช้สูตรอะไรครับ 15 7 18 ถูกไหมครับ <laughs> ในการที่จะใส่ ให้กับยางที่ เปิดกรีดไปแล้วนะครับนะ เพราะว่าเขาบอกว่าสูตร 15 7 18 เนี่ยเป็นสูตร เร่งน้ำยางบ้างอะไรบ้างนะบำรุงต้นยางนะครับ แต่จริงๆแล้วนะถ้าหากว่าเราจะใช้สูตรอื่น ก็ได้นะครับนะ มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะกำหนดให้มันเป็นเช่นไรนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ อยากบำรุงใบนะมันก็ต้องหนัก ไนโตรเจนนะซึ่งเป็นตัวด้านหน้าของมันนะครับ อยากบำรุงผลผลิตนะครับ ก็ หนักตัวหลังนะครับซึ่งเป็นโพแทสเซียมนะครับนะ ส่วนตัวกลางนะตัวกลางพี่น้องสังเกตไหมไม่ว่าจะปุ๋ยสูตรไหนอะ ตัวกลางมักจะต่ำนะครับนะ ก็เพราะว่า อาจจะเกิดจากว่า นะ คือต้นไม้นะต้นยางเนี่ยเมื่อมันโตแล้วเนี่ยมันก็มี สสารที่บำรุง ส่วนที่เป็นรากเป็นลำต้นอยู่แล้วเดิมนะครับนะ อันนี้ผมคิดเองนะผมคิดว่าเขาคงจะวิเคราะห์อย่างนั้นแหละนะ เพราะไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนนะที่มันเป็นสูตรตลาดนะ ที่มันเป็นสูตรตายตัวสูตรตลาดพี่น้องสังเกต ตัวกลางมันจะต่ำนะ <laughs> จริงๆตัวกลางนะมันก็คือพวกฟอสฟอรัสนะครับ ก็เอาไว้ช่วยในเรื่องของบำรุงรากนะบำรุงลำต้นอะไรประมาณนี้ครับนะ ทีนี้ครับสูตรปุ๋ยเนี่ย เราก็สามารถที่จะ คำนวณเองได้นะครับถ้าเราอยากจะได้สูตรไหนสูตรไหนนะก็แบ่งใส่กันไปนะตามแต่ว่าเราอยากจะได้ยังไงนะครับ
แล้วช่วงนี้นะครับพี่น้องหลังจากที่โรคใบร่วงมันผ่านพ้นไปนะครับ อย่างที่บอกครับ ทิ้งร่องรอยบาดแผลไว้ที่หน้ายางนะโอ้ยก็คือโรคหน้ายางเน่าครับ ป้องกันดูแลนะบรรเทาโอ้ยนะครับ นี่เลยครับดินครับ นะดินยี่ห้อนี้เลยครับนะผมก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็คืออย่างที่บอกครับนะมันบรรเทาได้นะครับ อาจจะ ดีกว่าเราจะปล่อยไว้นะครับ นี่เลยครับยี่ห้อดินที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ นะผมปักตะกร้าไว้พี่น้องแล้วนะครับ หากท่านไหนอยากจะลองไปทดลองนะลองดูได้นะครับพี่น้อง
และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับนะ ของยางช่วงนี้นะครับ <laughs> เฮ้ยนะไม่รู้จะได้กรีดดีเมื่อไหร่แล้วนะครับนะ เพราะว่าผ่านพ้นมรสุม ช่วงนี้ไป พอเดือน11เดือน12นู่นเอาอีกแล้วนะแถวปากใต้นะครับนะ ก็โดนมรสุม ฝั่งตะวันออกอีกโอ้ยแบบนะ แล้วพอผ่านพ้นเดือน12นะเข้าสู่เดือน1เดือน2ต่อไปก็ยางผลัดใบอีกครับ <laughs> อย่างนี้จะได้กรีดไหมเนี่ย โอเคครับ ก็ลองดูครับพี่น้องนะพี่น้องอยากจะ ช่วยบรรเทาอาการของโรคหน้าเน่าก็ใช้ดินนะผมก็ได้ปักตะกร้าไว้ให้พี่น้องแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะ เสริมให้ต้นยางมีความอุดมสมบูรณ์นะก็นั่นแหละครับคำนวณจากถ้าอยากบำรุงใบนะก็ใช้ปุ๋ยหนักตัวหน้านะครับบำรุงรากก็ตัวกลางนะบำรุงผลผลิตก็ตัวท้ายนะ ปุ๋ยตลาดนะมันก็อาจจะไม่ตรงใจเรานะปุ๋ยในท้องตลาด อาจจะไม่ตรงใจเราเราก็สามารถที่จะ แบ่งนะแบ่งเป็นจังหวะ ซื้อปุ๋ยที่หนัก ตัวหน้ามาก่อนนะครับแล้วก็ค่อย หนักตัวท้ายอีกสักช่วงหนึ่งนะครับนะนั่นก็คือสูตรนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะผมปักตะกร้าสินค้าไว้นะช่วงนี้นี่ตาบ่อยเลยครับดินนะครับ แล้วก็ฝากไมค์ ไร้สาย สำหรับพี่น้องที่ทำคลิปช่วงนี้นี่โอ้ยคลิปไวรัล <laughs> โอเคครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับพบกันใหม่ครับคลิปต่อไป playlist ต่อไป ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมมีหลาย playlist ลองเข้าไปดูครับโอ้โห พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับรับรองสนุกครับ